สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MO SMILE นะคะ วันนี้ก็จะมากินมาม่าเกาหลีนะคะ มากับเพื่อนนะคะ ก็มาเริ่มกินกันเลยนะคะทุกคน
มีช้อนส้อมเหรอ
เออ เอาช้อนนั้นด้วยปะ
ไข่หมดก่อนเหรอ
เนื้อ จะเผ็ดอยู่นะ มันก็จะใส่ไข่ไปด้วยนะคะ เผ็ดอยู่ทุกคน เราเอาซองเล็กมา
เผ็ดเลยอ่ะ
อืม อืม การ มึงอาจจะหมดก่อน ไม่ได้กินข้าวเช้าด้วย
มีน้ำไหม
เผ็ดค่ะทุกคน มีแต่น้ำกรองอ่ะ กันกินเร็วใช่ปะ
เผ็ดว่ะ
เผ็ดป่ะ
เอาน้ำ
มันไม่มีน้ำเย็นอ่ะ อืม เหมือนรีบอ่ะ นั่นน่ะ เพื่อนก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือมือ อืม แสบปาก การช่วยกินหน่อย กินไม่หมดอ่ะ
ชาลิ้นเลยอ่ะ
อืมนึกว่าจะไม่เผ็ดไง ใครอ่ะ อืม
ลืมอะไร เผ็ดชิบ
ไปหาผัดข้าวผัดกินดีกว่าเดี๋ยวอันนี้ อีกคำนึง มาดูกันว่าโมจะกินหมดไหมนะคะทุกคน
หายไปแล้วเนี่ย
ไอคลิปที่ถ่ายไก่กันครั้งนั้นไม่ได้ลง
เราไปตกปลาเนาะ
อันนี้ได้ลงชัวร์ ตกปลาได้อยู่บ่ แต่แม่พรเออ
ย้ายไปตก
แต่แม่พรก็ตกได้
ย้ายเป็นรอกไปตก
จริงไหม
กลัวยาวเป็นรอกไปตก
แล้วอะไรผิดอ่ะ
มาม่าเกาหลีแม่
เออยังมามามาเกาหลี
ลองกินดูไหม
มันเผ็ดไหมล่ะ
ไม่เผ็ดหวานหวานหน่อย ได้คอนเทนต์แล้วเราใหญ่
แล้วมันมีมันมีอะไรมั่ง มาม่า ปรุงทำเองหรือว่าซองเข้ามามาม่าเกาหลี
ซอสซอส
ทองเข้า
เลย
เข้ามา
มามา
เหรอ
ลองกินดูไหมแม่
ไม่เอา
กินดูนิดหนึ่ง
ไม่เอา
มันหวานหวานอร่อย
ไม่เอาให้รู้เลยว่ามันเผ็ดเผ็ด กินดูไป
กินดูไป
กินแล้วนี่หมดจานละ
อืม
เหลือแต่หนูเนี่ย
น่ะ
หวานอร่อย
อร่อยอืม เบียร์แม่ไอ้ลักกี้
อืมแม่ ปากหนูแดงเลยมั้งเนี่ย
จะรู้ทำไมจะไม่เผ็ดด้วยแตงโมมันยังฮูฮาฮูฮาเลยอ่ะ มันอร่อยอยู่ แนวหนึบหนึบ
อืม
อืม มันเปรี้ยวไม่ได้หรอก มันต้องให้มันจ้วนจ้วนนะ
รีบเลย
อืมเรียบเลยอะไรก็ไม่ไม่มีมันกินประกาศตัวเนาะ จริง
แสบปากแม่
ๆมันไม่ใช่หรอกมันเผ็ดด้วยแหละ
อืม
อืม อร่อย
อร่อยปากลำบาก กันมึงกินเลย
ไม่ให้กันคือ
น่ะ การกินดิ
แม่ไม่ช่วยกับบอกไม่โอ้ยอันนี้มันอร่อย
ไม่
เมื่อวานแม่ไม่ได้รถไม่รถจากข้างล่าง
เผ็ดทุกคน
อร่อย แต่มันกินไม่ได้ มีมีคนจะทำเองนี่
ไม่กัดหรอกแม่
แม่ไม่ได้รถเลยใส่น้ำไปมันแห้งเลยมันมัน
เผ็ด
โอ้ยเสียดาย
คำสุดท้ายแล้วนะ
เมื่อวานแม่ลืมรถ
อ่า ขูดขูดทั้งจานเลย
แป๊บนึง เผ็ด
ชิว
อืมหน้าเนียนมาก ถ้ากูถ้าไม่ใช้แอปเนี้ย ไม่ค่อยเนียนนะ
ๆต้องมานั่งดูกิน <coughs>
ใช้น้ำหมดอย่าง
ยัง
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับคลิปกินมาม่าเกาหลีนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้โมด้วย แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม Facebook และ ไอ จี โมด้วยนะคะ
แจกวาร์ปด้วย
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย